สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวนองุ่นสร้างสุขจ้ะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองชิมไออะไรนะ ฟิลิป ฟิลิปค่ะ ฟิลิปดูเนาะ ต้นนี้ได้มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นต้นแม่พันธุ์มาจากสวิตเซอร์แลนด์เลย น่าจะเป็นกิ่งเสียบไอปักชำมาแหละ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ได้เอามาเสียบตอป่าไทยนะ เนี่ย กำลังสุกเลย เห็นไหมคะ มันจะสุกไม่พร้อมกัน นี่ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวานอะไรเลยนะ ปุ๋ยเร่งความหวานไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าเห็นมันก็ เนาะ มัน มันยังสุกไม่พร้อมกันอะแต่ละพวง ดู พวงนี้ก็กำลังเข้าสีเห็นไหมคะ เป็นลูกแก้วอยู่ ลิกกี้เป็นไรลูก ลิกกี้ เป็นอะไร ฮะ เนี่ย อันนี้มันโดนจิ๊บไง ลูกมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็น เล็กบ้างใหญ่บ้าง เนี่ย เดี๋ยวมาชิมพวงนี้ก่อนเลย นี่เนาะ มันมีเมล็ดนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำไรเมล็ด มันก็ไม่เห็นเปรี้ยวมากมาย มัน มันกำลังจะหวานแล้วด้วย กลิ่นเขาก็หอมเอก เอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อก่อนนะ แบบว่ามันไม่ได้สุกเต็มที่ใช่ไหมล่ะ มันเปรี้ยวเปรี้ยว การันตีเลยว่ามีแต่คนบอกว่าเปรี้ยว แต่รอบเนี้ย โอ้ มันกำลัง ความหวานมันกำลังเข้ามา จริงๆ ความหวานมันกำลังเข้ามา เออ ฟิลิปมันก็หวานได้เหมือนกันนะเนี่ย มันก็ไม่ขี้ร้ายนะคะ ลูกมันน่ารัก แหลมๆ เอ้ย พ่น พ่นจิ๊บเพื่อ พ่นตอนลูกมันโตแล้วแหละ มันก็เลยได้ประมาณนี้แหละ ถ้าพ่นตั้งแต่เป็นดอกนะ ลูกมันก็จะเล็กๆใหญ่ๆ มันก็อาจจะมีไร้เมล็ดบ้าง เป็นบางลูก อันนี้พ่นตอนลูกมันแบบโตแล้วอะ ก็ยังดีที่ว่าก้นมันยังมีความแหลมให้ดูอยู่นะ มันก็จะแหลมได้แค่ประมาณนี้แหละ มันไม่ใช่นิ้วมือแม่มดนะ มันเป็นเล็บขบ เล็บขบ <laughs> เนี่ย มันก็อร่อยอ่ะ มันก็ไม่เห็นว่าจะเปรี้ยวอะไรมากมาย หรือไอ้ที่เขาบอกว่าเปรี้ยวมันอาจจะสุกไม่เต็มที่ แล้วก็อยู่ที่ ธาตุอาหารที่ใส่เข้าไปด้วยเปล่า ธาตุอาหารที่เขาได้รับอ่ะ เออ อร่อยอ่ะ เออ มันก็อร่อย เมื่อก่อนเคยกินมันไม่เคยอร่อยเลยนะ มาวันนี้มันดันอร่อยอ่ะ เนี่ย ลูกมันก็ไม่ได้เล็กมากนะ ลูกขนาดกลางๆอ่ะ อร่อยดีค่ะ อร่อย เออ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้ ทีนี้เราลองมาชิมเซวันบรองกันบ้างนะคะ องุ่นทานสดได้ทำไวน์ได้นะ ชื่อมันทางการค้าคือแบบว่าไป search ใน Google อ่ะ มันทำไวน์แต่คน ร้าน shop ต้นไม้ที่เขาเอามาขายอ่ะ มันบอกว่าทานสด เออ ตกลงมันทำไวน์ทานสดอ่ะทั้งสองอย่างนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ถุงก่อน มันใช้ได้อยู่นะ เมื่อก่อนเห็นเป็นพวงเล็กๆเนาะ ออกช่วงแรกๆ เออ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ซอยนะ ซอยลูกนะ ถ้าไม่ซอยก็แน่นทึบอะค่ะ เหมือนฟิลิปอะ อันนั้นก็ฟิลิปที่เมื่อกี้ก็ซอยนะ เนี่ยมันเริ่มสุกแล้วแต่ขั้วขั้วมันใหญ่มากเลย มันโดนชิป โดนชิปพ่นไปตอนที่ลูกโตแล้วแหละ ก็พ่นไปงั้นๆอะ เนี่ย มันมีเมล็ดอยู่นะ ถ้าพ่นจิ๊บตั้งแต่ตอนเป็นดอกมันก็จะไร้เมล็ดไง แล้วลูกมันก็จะเล็กเท่าไข่ปลาเลย สุกแล้วอ่ะ เห็นมันสุกมันนิ่มนานแล้ว แต่ทำไมก้านมันไม่ไม่น้ำตาลสักทีอะลองชิมดูก่อน สักลูกหนึ่ง นะ โอ้ นิ่มนิ่ม อืม กลิ่นหอม หอมแตะจมูก กลิ่นหอมแตะจมูกเลย อืม เสียดายเนาะมันมีเมล็ดไง คราวหน้าต้องทดสอบไร้เมล็ด ถ้าไร้เมล็ดมันจะอร่อยกว่านี้ อืม ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ เลิศเลิศเลิศ แล้วใบมันแบบว่าเหมือนมันจะทนโรคน้ำฝนหน่อยๆแหละ โอเค โอเคนะคะ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ โทรศัพท์มัน กล้องมันมันชอบเบลอร์ มันจะต้องคอยแบบทิ่มจิ้มตลอดเลย สงสัยมันจะได้เวลาลาโลกอีกแล้วมั้ง ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากเซวันบรองไว้ด้วย มีหลายคนมากที่ได้พันธุ์นี้ไปนะ เนี่ย ทำน้ำองุ่นทำไวน์ถ้าจะโอ้โหกลิ่นมาแรงมาก อันนี้เป็นช่อของบิทเอ้ยไม่ใช่ แคทเธอรีนาเป็นช่อของแคทเธอรีนานะคะ ติดลูกแล้วนะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ติดก็ใจตุ้มๆต่อมๆอยู่ นึกว่าจะร่วงไปหมด โอ้ยติดอย่างทีเลย ขนาดนี้ยังยังไม่ไม่ซอย รออีกนิดได้ไหมค่อยซอย เพราะว่ารู้สึกว่าถี่นะ ติดถี่เกินนะ ต้องซอยแล้วนะ รอโตกว่านี้อีกนิดนึงอาทิตย์หน้าค่อยซอยปะหรือว่าอีก สามสี่ วันค่อยซอยก็ได้ ถ้าซอยก็เด็ดออกมันทั้งช่อ หมายถึงว่าช่อเล็กอะ่ะ มันจะมีช่อช่อแขนงมันอยู่ ช่อย่อยอะ่ะ ไม่ซอยทีละลูกอะซอยทีละช่อย่อยเลยแหละ เนี่ย แคทเธอรีน่าโอเคอยู่นะ ติดลูกทุกช่อค่ะ ติดลูกทุกช่อเลย เลิศอยู่นะ เลิศอยู่นะ แคทเธอรีน่า น้องแคท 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 แน่ โอเค เออ น่าสนใจ เดี๋ยวปล่อยไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้านะ รอบหน้าจะพ่นจิ๊บให้ดู ส่วนไว้มะละการอบนี้ไม่ไม่พ่นจิ๊บนะคะ ปล่อยธรรมชาติเลย เราอยากกินลูกใหญ่ๆ พอดีอยากกินลูกใหญ่ มันใหญ่มากนะ เวลาลูกใหญ่อะแล้วก็มันอร่อยอร่อยเหมือนกัน แต่ว่าพ่นจิ๊บอะมันจะอร่อยกว่า ถ้าทำไร้เมล็ดอะค่ะ แต่เนาะก็ใครมีก็ลองพ่นดูแล้วกัน ทำไร้เมล็ดอะโอ้โหมันแซ่บจริงๆ โอเคค่ะ อันนี้เป็นบัฟฟาโลตัดแต่งกิ่งพร้อมกันกับเอ่อแคทเธอรีนาแต่ลูกนางโตกว่าเยอะเลย โตเร็วกว่า โอ้ยหนอนอะไรมากินเนี่ยแหว่งไปครึ่งลูก กวาดเอ้ย เนี่ย ตัดแต่งกิ่งพร้อมกันแต่ว่าลูกมันจะโตกว่า ดอกบานพร้อมกันด้วย แต่ลูกโตกว่าจริง นี่ก็ต้องซอย คอสั้นมากเลยลูกฮะ เดี๋ยวเจอซอยนะคะ รอบหน้าแม่หวังว่าหนูคงจะยาวเฟ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าค่อยพ่นจิ๊บแล้วกันเนาะ รอบนี้ปล่อยผ่านไปก่อน นางก็อร่อยนะ เนี่ย อ่า ติดลูกถี่เหมือนกัน เห็นมีแต่บิทเรียมั่งไม่ต้องซอย พวกนี้ต้องซอยหมดเลย นี่ นี่ไง นี่ไง โหเลิศนะคะ ส่วนนี่ที่ลูกหลงก็กำลังเข้าสี อ่า สีแดงๆ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย สีแดงๆ อืม เห็นแค่นี้แหละ เดี๋ยวต้องรอให้เขาดำ เออ เวลาเขาเข้าสีอาจจะเข้าไม่พร้อมกัน แต่ลูกที่เหลือมันเข้าพร้อมกันหมดเลย รอให้เขาดำก่อน เราค่อยมาชิมอีกทีหนึ่ง